มาแล้วค่ะเย้กราบสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนของช่องพี่ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋า7047 Channel กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะ และแล้วในวันนี้นะคะก็ขึ้น วันฮาโลวีน Happy Halloween วันปล่อยผีนั่นเองนะคะ และ map ที่พี่จะมาเล่นนะคะ ในวันนี้ก็มีชื่อว่า หอคอย Halloween Tower Studio นะคะทุกคนนี่เห็นไหม เป็นหอคอยอีกแบบนึงนะคะ มันจะมืด น้องๆลองมองขึ้นไปข้างบนดูเห็นไหมคะ ก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงจะสนุกจะโหดมากขนาดไหนแค่ไหน เดี๋ยวมาเริ่มเล่นแล้วก็มาเริ่มรับชมไปพร้อมกันเลยนะคะทุกคน ใครที่กดเข้ามาดูช่องของพี่แล้วนะคะ อย่าลืม ที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกดเคาะจอเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะ ว่ามันจะสนุกจะมันจะโหดจะน่ากลัวแค่ไหนก็เดี๋ยวมาเริ่มเล่น และมาเริ่มดูรับชมไปกันเลยค่ะทุกคน ไอ้เจ้าหนูนี่มันอะไรกันเนี่ย อีไอ้หนูสกปรก ฉันเล่นไอ้ตัวนี้ได้ไหมเว้ย ตัวฉันหาย อุ้ยตัวล่องหนได้ด้วย โอ้โห ตัวล่องหนเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนเลย แชทเห็นไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกระโดดกันเลยนะ ก่อนจะไปดูหุ่นหน่อย โอ้โห ไม่มีอะไรดี โอ้โห โอ้โห ขอดูอันนี้หน่อย เพพิซซ่ากระดูก ก็ ไปเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ไปแป๊บ อย่าลืมนะ คอมเมนต์แต่คำพูดในสิ่งที่ดีๆกันมาเยอะๆนะคะ แชทน้องๆ และพี่สัญญานะว่าจะผลิตคลิปสนุกให้ดูทุกวันเลย ไปเริ่มกันผจญภัยหอคอยฮาโลวีนสตูดิโอกันเลย วันปล่อยผีนะคะ น้องๆคนไหนไปเที่ยวงานฮาโลวีนกันบ้างเอ่ย คอมเมนต์มาบอกพี่กันในใต้ร่างคลิปด้วยนะ นี่คือคนกำลังถือไอ้เจ้านกอะไรอยู่ โอ้โห แล้วมันจะจิ้มหัวฉันอะแล้วมีไอ้เจ้าฟักทอง ไปกันดีกว่า ชึบ เริ่มจากโดดอันแรกกันเลยนะคะทุกคน โอ้โห ด่านนี้เหมือนจะมีใยแมงมุม ไอ้เจ้าตัวแมงมุมมีพิษด้วยฉันเหยียบไปดีกว่า เดี๋ยวฉันโดนกัด แฮ่ ถ้ายังกล้าหือ ฉันจะกัดแน่นอน ตอนนี้เราปีนบันไดมาแล้วนะคะทุกคน จะเห็นต้นไม้ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เมื่อกี้เหมือนเสียงมันใครคำรามแชทได้ยินปะ เสียงแบบ ฮือ ฮือ ดูเหมือนด่านนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นโลงศพคนตายนะคะ เหลือแต่ซากกระดูกนะคะ เราจะข้ามไปกันเลย เสียงเหมือนลมอะไรบางอย่าง โอเค ปีนขึ้นมาตรงนี้ ไอ้นี่มันคืออะไร ขนมเหรอ นี่มันไม่ใช่เวลามากินนะเจ้าควาย ตอนนี้เรากำลังผจญภัยฮาโลวีนกันอยู่ใช่ไหมล่ะ ใช่สิแจน โอเค ตอนนี้เราจะเดินไปทางสะพานกันเลยนะคะทุกคน มาแล้ว วาร์ปประตู อ๋อ ประตูวาร์ปไม่ได้ เราจะต้องข้ามอย่างนี้ อุ้ย มีฟักทองบนประตูตรงนี้ด้วย ฉันอยากเอากลับไปส่องไฟจังอะเจ้าควาย ได้ไหม เอาไปไม่ได้ นี่มันไม่ใช่ของของเราแจน นี่มันของของคนอื่น จริงด้วย ถ่ายไปรูปหนึ่งนะคะ ชิวยังไม่แชร์เฮ้ยอันนี้ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นใยแมงมุมนะคะทุกคนชึบ นี่ใยแมงมุมปลายแหลมขนาดนี้เหรอเจ้าควายนั่นน่ะสิเจน โอ้โหมาถึงด่านที่เท่าไหร่กันแล้วโอ้โหด่านนี้ดูเหมือนจะเป็นน้ำเจ้าสารอะไรบางอย่างนะคะในตัวของ Happy Halloween ระวังนะคะทุกคน ใครไปกันบ้างในวันปล่อยผี ชึบด่านต่อไปนะคะขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วจะลองไปให้ถึงข้างบนสุดให้ได้นะคะแชร์แล้วลองดูว่าตัวพี่เนี่ยจะไปได้หรือเปล่าอุ้ยมีฟักทองมีหัวกะโหลกตรงนี้ด้วยสมกับแล้วล่ะที่เป็นวันฮาโลวีนแต่หอคอยฮาโลวีนอันนี้ไม่ธรรมดานะคะทุกคนมันเป็นหอคอย Halloween Tower Studio นะคะ ชึบ โอ้โหบนนี้มีดอกไม้ด้วยโอ้โหทางเดินตรงนี้ดูเหมือนว่าจะต้องเดินตรงทางนี้เสียงใครคำรามมาแชทมันชวนให้พี่กลัวนะเนี่ย เฮ้บกระโดดขึ้นมาเลยโอเคประมาณนี้เลยนะคะ ชึบ ฮึบ ประมาณนี้ชึบโอเค ฮัลโหลสวัสดีฟักทองไงอุ้ยเจ้าควายฟักทองพูดได้ด้วยผีหลอกวิญญาณหลอนชัดๆเลย ชึบ ฮึบเฮ้ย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 มันมีผีเฮ้ยเฮ้ยไอ้ซอมบี้มันจะฆ่าฉันไอ้ มันจะฆ่าฉัน ฉันจะฆ่าแกฉันจะกินแกให้เหมือนซอมบี้เลยอุ้ยมีคนโดนกัดนะทุกคนดูช่วยฉันด้วยฉันโดนซอมบี้กัดแล้วฉันก็เลยจะกลายเป็นซอมบี้ฉันก็อยากจะช่วยเธอนะแต่ว่าเธอโดนกัดแล้วฉันขอโทษนะ งั้นเธอกลับฉันงั้นฉันกลับเธอฉันฝากเธอกลับไปบอกพ่อกับแม่ฉันด้วยนะว่าฉันรักพ่อกับแม่ของฉันมากเออ เธอ เอาแล้วสิทุกคนเขาตายแล้วงั้นเราก็ต้องไปกันแล้วนะคะทุกคน มาให้ฉันกินซะดีๆไม่เอาฉันไม่ยอมเป็นซอมบี้เหมือนแกหรอกเมื่อกี้ฉันก็กำลังจะตายอยู่แล้ว โอ้โหนี่มันเหมือนลาวาเลยนะทุกคนโอเคเราจะข้ามกากใยแมงมุมตรงนี้ไปกันเลยผจญภัยฮาโลวีนโหดเลยใช่ไหมเนี่ยเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะเจนโอเค อุ้ยอันนี้เหมือนรอยเย็บแผลเลยนะคะทุกคนเป็นสีขาวๆแต่ให้เหยียบพื้นสีดำไม่ให้เหยียบเส้นสีขาวนะคะ อุ้ยหัวกะโหลกคนตายแล้วอย่าบอกนะว่าเป็นคนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ โอเคเราจะข้ามทางเดินตรงนี้ไปกันเลยนะคะทุกคนอีกยังยาวไกลกว่าจะถึงข้างบนนะคะ โอ้โห ขนลุกเสียงมาก ชึบเอาน้องโหลดมาเล่นตามพี่ได้นะคะ Roblox ใน map Halloween Tower Studio เฮ้ยอันนี้เป็นเหมือนกับเวทมนต์ของยายแม่มดเลยเจนอย่าไปแตะมันไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกลายเป็น ผีเล่ร่อนตัวร้ายเอาจริงเหรอเจ้าควายฉันขอโทษฉันไม่รู้ โอเคงั้นเราข้ามไอ้สามเหลี่ยมบล็อกสีม่วงตรงนี้ไปเลยโอ้โห ผีหลอกวิญญาณหลอนชัดๆเลยค่ะทุกคนโอเคแล้วก็ปีนขึ้นมาโอ้โห แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมเจ้าควายฉันเห็นอย่างที่แกเห็นเต็มๆเลยล่ะแจนนี่มันคราบเลือดชัดๆเลยโอ้ my god ผีหลอกวิญญาณหลอนนะคะทุกคนโอ้โหคราบเลือดใครอ่ะเจ้าควายนั่นน่ะสิแจนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคราบเลือดของใครไปกันเถอะ โอเคเราจะลงตรงนี้กันนะคะ3 2 1อะจู เดินไปทางอุ้ยตัวอะไรมันจะงับฉันนะไม่นะไม่ เรียบร้อยโอ้โห อ๋อแต่มันวาร์ปมาตรงนี้นะไอตัวอะไรฟันแหลมๆมันงับอ่ะ ฉันคือประตูวาร์ปนะคะโอ้โหประตูวาร์ปพูดได้ด้วยเหรอโอเคเราจะข้ามพื้นสีส้มตรงนี้ไปกันเลย ว้ายผีหลอกวิญญาณหลอน ว้าย ผีหลอกวิญญาณหลอนจะฆ่าฉันฉันจะฆ่าแกโอ้โห พอเราเข้ามาอุโมงค์เราเจอผีหลอกวิญญาณหลอนนะทุกคน my god ถ้าไปฮาโลวีนก็เป็นแบบนี้โอ้โห ซี่โครงกระดูกเต็มไปหมดแถวนี้มีลมพัดเสียงน่ากลัว แล้วนี่อะไรเนี่ย ช่วยฉันด้วยที่รักฉันกำลังจะตกลงไปข้างล่างแล้วไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยผมจะช่วยคุณเอง นี่เธอที่หยุดยืนอยู่ตรงข้างๆฉันน่ะมาช่วยฉันทีสิแฟนฉันกำลังจะตกลงไปโอ้โหฉันก็อยากช่วยนะแต่ฉันไม่มีเวลาอธิบายแล้ว เดี๋ยวฉันจะตามคนมาช่วยแล้วกันนะโอเคตอนนี้เราจะเหยียบเขาสีเขียวตรงนี้ขึ้นไปนะชึบ โอ้โหพิงไอ้กระดูกขาวๆขึ้นไปนะคะเหมือนสันหลังอะไรบางอย่างเลยทุกคนโอ้โหฉันน่ากลัว โอเคไปตอนนี้เราจะต้องนั่งรถไปนะคะทุกคน นั่งรถอะไรไปอะหรือว่าฉันจะต้องเดินไปเองอ๋อนั่งรถนี่นะคะ นั่งรถไปใช่ไหมเจ้าควายใช่แล้วล่ะแจนเราจะได้กลับบ้านกันแล้วอะจู เอาทำไมรถมันไม่ไปอะหรือว่ามันต้องนั่งสองคน โอ้โหเสียเวลางั้น ขออนุญาตเดินไปเองเลยละกันนะโอเคใช่ไหมล่ะเจ้าควายโอเคแจน ฉันเดินไปเองก็ได้โอ้โหฉันไม่อยากจะมองข้างล่างแชทพี่ไม่อยากจะมองข้างล่างมันสูงเกินเหตุอุ๊บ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  โอเคมาหลบตรงนี้นะคะสูงเกินเหตุทุกคน ฉันเดินไปเองก็ได้โดยที่ไม่ต้องนั่งรถไฟ ฮึบถึงแล้วนะคะทุกคน เดินมาเองเรียบร้อยปีนบันไดขึ้นมา ให้เหยียบแผ่นไม้สีน้ำตาลห้ามเหยียบเส้นสีขาวนะคะทุกคนไม่ฉะนั้นจะตาย ชุบ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยประมาณนี้นะคะทุกคนขึ้นไปตรงเขาอ้ายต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 าย ฮ่าขึ้นมาแล้ว อุ้ยข้างบนนี่มีผีหลอกวิญญาณหลอนด้วยนะคะทุกคน ดูเหมือนตรงทางเดินตรงนี้ที่เราเข้าจะเป็นเขาวงกตใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วแต่จะอุ้ยผีบ้าไอ้ผีมันจะฆ่าฉันผีอะไรอะ โอ้ยไปกันดีกว่ามันโชยหลอนขึ้นมาเรื่อยๆโอเคเราจะข้ามทางเดินตรงนี้ไปกันเลยนะคะทุกคนชึบ ชึบโอ้โหทางนี้ค่อนข้างสูงเราก็ต้องกระโดดแบบนี้นะคะตรงเสาฮึบ ดูเหมือนว่าใกล้จะไปถึงข้างบนแล้วใช่ไหมเจ้าควายใช่แล้วล่ะเจน อันนี้น่าจะศพเหมือนกันนะคะเป็นหลุมศพแต่เป็นสีเขียวนะเราจะต้องข้ามแบบนี้นะคะไม่สามารถข้ามกระเด้งหัวไปได้เลยอะ่ะ เฮ้ยทางซับซ้อนนะเจ้าควายแกว่าอย่างนั้นไหมฉันก็ว่าอย่างนั้นละเจน เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นลูกอมฮาโลวีนนะคะทุกคนชึบมีสีม่วงสีส้มสีเขียวประมาณนี้นะคะลูกอมติดไม้ โอ้โหทางเดินดูเหมือนทางนี้เขาไม่ให้เราเหยียบไอ้เจ้าเลเซอร์สีส้มๆนี่นะคะให้เดินทางพื้นสีน้ำตาลชูไปกันเลย3 2 1ว้าประตู โอ้โหแกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมเจ้าควายฉันเห็นอย่างที่แกเห็นเต็มๆเลยล่ะแจน นี่มันน้ำลายซอมบี้ผีชัดๆเลย ใช่แล้วล่ะแจนเราไม่ควรเหยียบน้ำลายซอมบี้นะไม่งั้นเราจะกลายเป็นซอมบี้ จริงเจ้าควายโอเคข้ามบล็อกไม้โอ้โหแกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมเจ้าควายฉันเห็นอย่างที่แกเห็นเต็มๆเลยล่ะแจนนี่มันลูกกระตาชัดๆเลยแต่ดีนะที่มันไม่มองตามทุกคนอุ๊ยมีคนตายด้วย แสดงว่าถ้าเราแตะต้องน้ำลายซอมบี้เนี่ยเราจะกลายเป็นซากกระดูกตายงั้นเหรอเจ้าควายใช่แล้วล่ะแจนรีบหนีกันดีกว่าอย่าไปแตะต้องโดนนะคะทุกคน แหละไปแล้วกลิ่นจะอ้วก อุ้ย แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นใช่ไหมเจ้าควายฉันเห็นอย่างที่แกเห็นเต็มๆเลยล่ะแจน ไอ้บล็อกไม้อันนี้มันยกเยกได้ด้วยเหรอทุกคนโอเคเราจะไต่ขึ้นไปทีละ step เลยนะคะ ว้ายตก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  โอเค เฮ้ยทำไมทางเดินมันเป็นแบบนี้อ๋อทางเดินมันฝืดนะคะถ้าเราเหยียบไปใบไม้ โอเคปีนบันไดจะไปถึงชั้นไหนกันต่อฉันอยากกลับบ้านเต็มทนเต็มทีแล้ว โอ้โหตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาในอุโมงค์ดูเหมือนว่ามันจะมีเส้นใยแมงมุมด้วยนะคะทุกคนเราจะต้องไต่ไปให้ได้อุ้ยแตะต้องได้ด้วยแสดงว่าไม่เป็นอะไร โอ้โหเจ้าควายแล้วตรงหน้าของเรานี่คือเราต้องเหยียบใยแมงมุมไปใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วล่ะแจนเชบโอ้โหมีนาฬิกาแห่งเวลาด้วยนะทุกคนอุ้ยผีหลอกวิญญาณหลอนเห็นเต็มๆเชื่อ ไว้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 เราจะข้าม step นี้อ้า ตก เอาไม่เลยตกลงมาได้ยังไง อีกนิดเดียวเองอะแชทเอาใหม่นะคะ เอ้ยเอาใหม่ ฉันอุตส่าห์ขึ้นไปถึงข้างบนเฮือโอเค เราจะเอาทีละ step นะคะ โอ้โห บอกเลยแชทว่า step นี้ก็ยากเหมือนกันหลุมศพเนี่ย ตกลงมาถึงไอ้เจ้าตัวอมยิ้มนี่นะคะ เราต้องโดดขึ้นไปใหม่ เสียงใครอะ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม เฮ้ย เหยียบพื้นสีน้ำตาลห้ามเหยียบตัวที่เป็นเหมือนลาวา ไปขึ้นตรงนาฬิกา โชโอ้โห แล้วก็มาหล่นตรงนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคน โอ้โห เสียงมาอีกแล้วบล็อกไม้เสียงกระดูกลูกตาคนตาย ระวังสารเคมีกลืนตรงนี้ ไม่งั้นเราจะตุยหมดเนี่ยแหละ ฉันต้องเอาตัวรอดหนีกลับบ้านไปให้ได้ เจอไอ้เจ้าของโยกเยกเหมือนเดิมนะคะทุกคน เชื่อเมื่อกี้ตกลงไปนะคะแชทก็เลยต้องเริ่มโดดใหม่อะทุกคน โอเค มาแล้วที่พื้นมันกรุกระกรุกระโอเค ไป ฮึบ หวังว่ารอบนี้จะไม่ตกอีกนะ ฉันไม่อยากเริ่มโดดใหม่อีก ไป ไอ้เจ้าอุโมงค์ใยแมงมุม จะผ่านแกไปให้ได้ เอ้ย เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะต้องกระโดดข้ามเจ้าใยแมงมุมเหมือนเดิมนะคะ หัวนาฬิกา การเวลา อุ๊ย ระวัง โอเค ข้ามพื้นสีน้ำตาล ห้ามเหยียบแสงสีขาวนะคะทุกคน ไม่งั้นเราจะตาย ใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน โอเค ไปกันต่อโลด โอเค อันนี้ตัวมันบล็อกไม้มันโยกเยก เราจะต้องดูทีละ step แล้วก็ข้ามไปนะคะ โช เฮ้อเรียบร้อย เอื้อเอื้อโอ้ยทางเดินมันวิ่งเร็วมันมีป้ายข้อห้ามด้วย แต่ฉันเดินเข้ามาแล้ว ฉันก็ต้องทำให้ผ่านเส้นชัยให้ได้ ถ้าตายก็ตายด้วยกัน รอดก็รอดด้วยกัน ถูกไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน โอเค หอคอยฮาโลวีนอันนี้มืดกว่าไอ้ใน EP ที่แล้วอีกนะคะน้องๆ ถ้าคนไหนยังจำไม่ได้ พี่อนุโลมให้ดูย้อนหลังแล้วเลื่อนคลิปลงไปเรื่อยๆนะคะ ปีนขึ้นมาที่สูงๆดูเหมือนว่าทางหน้า ของเราตรงนั้นน่าจะเป็นเส้นชัยแล้วใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน ยูฮูเราจะได้กลับบ้านแล้ว เย่ กลับบ้านกันดีกว่าอาจู โอ้โห พื้นนี่มีใบไม้ อุ้ย ไอ้เจ้าผีฟักทอง โอเค ข้ามเกาะใยแมงมุมไปนะคะ เรียบร้อยเจอไอ้แผ่นสีน้ำตาล เย้ แล้วก็ผ่านแล้วนะคะ อาจูเย้ ผ่านแล้ว เราจะต้องกระโดดเข้าไปตรงนี้ โอ้โห อันนี้มันหลุมศพคนชัดๆเลยอ่ะทุกคน เห็นไหม โอเค ก็ประจนภัยก็จบกันในเรียบร้อยแล้วนะ ไอ้หัวกะโหลก ไฟเต็มไปหมด โอเค มาบอกลาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวโดดออกไปข้างนอกก่อน ฮาโลวีนนี่คือกิ่งไม้ไม่เหลืออะไรเลยนะคะทุกคน แต่มันเหลือกิ่งไม้พูดผิด มันไม่เหลืออะไรเลย นั่งเก้าอี้สักกันหน่อย โอเคมาบอกลา ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็สามารถเล่น Roblox map หอคอย Halloween Tower Studio แบบมืดๆได้สำเร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ คลิปนี้สนุกกันบ้างไหมเอ่ย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกๆอีกไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Smito เกมอื่นๆไหนๆก็ตามที่พี่ยังไม่เคยเล่นแล้วน้องๆในแชทช่อง YouTube ของพี่ทุกคนนี่นะคะ อยากจะให้พี่เล่นนะ ก็คอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ร่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ โอเค เกม Cookie Mama Minecraft ก็ได้ หรือกระทั่งไม่ว่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือคลิปเกมอื่นๆไหนๆก็ตามที่พี่ยังไม่เคยเล่น และน้องๆทุกคนอยากจะให้พี่เล่นนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ร่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้ง กดเคาะจอเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของจ้าจ๋า7047 Channel ให้กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะ รักน้องๆ FC ทุกคนนะ รักเด็กๆทุกคนนะ ขอให้เป็นเด็กดีกันนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรจะอัดอะไรคลิปสนุกมาให้ดูอีกนะ คลิปนี้พี่ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บท่าที่ 1 ท่าที่ 2 ท่าที่ 3 ท่าที่ 4 ท่าที่ 5 ไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ